ก็
ท้ายไป
ให้นักท่องเที่ยวเอารถขึ้นมาเลยเดี๋ยวเราจะดักนักท่องเที่ยวอยู่ข้างบนนี้ให้นักท่องเที่ยวลงก่อนแล้วให้โชเฟอร์รถลงไปจอดด้านล่าง
สวัสดีครับวันนี้พวกลูกไทญ้อคนขายแฮงคนเก่าคนเดิมครับมื้อนี้ พามาเที่ยวครับมื้อนี้มาเที่ยวกัน จังหวัดนครพนมครับบ้านแพงครับลูกไทญ้อครับอุทยานแห่งชาติภูลังกาครับ มาเบิ่งกันอีหยังก็
แต่นี่แหละครับ
อัน
ถ้าเกิดว่าเขาขึ้นมาแล้วอ่าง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 ขึ้นมาแล้วมันเลี้ยวรถยากเลยครับ
ไอ้ ถ้ำนาคีครับ นี่ครับบรรยากาศกันเลย
ทีนี้เขาเขาปล่อยให้เขาเข้ามาแล้วเขาเห็นทางจอดข้างในแล้วเขาจะจอดได้เลยครับ
นี่นะครับ นี่ครับ
นั่นแหละครับมันที่ผมมีบ่อนเลี้ยวตรงนั้นนะครับ
นี่ครับมาเที่ยวอุทยานแห่งชาติภูลังกาครับ บ้านแพงจังหวัดนครพนมครับมื้อนี้ครับ
รถไฟเราจอดอยู่หน้านะครับ
ลูกไทญ้อก็พามาเที่ยวมื้อนี้ครับโอ้บรรยากาศได้อีหลีครับมื้อนี้ บอกเลยบรรยากาศ ฮ้อนๆหนาวๆครับ มื้อนี้ นี่ครับพามาเบิ่งครับกอไม้กันไงยาวครับสูง นี่ครับ ตอนนี้กำลังสิขึ้นไปเบิ่งกัน ถ้ำนาคีครับพี่น้องครับเดี๋ยวลูกไทญ้อพาไปเบิ่งครับ นี่ครับพี่น้องผู้ใดมาเที่ยวครับกันนี่ครับเจดีย์กองเข้าซี่บุญเนาครับแล้วก็ผ้านาคีครับนี่ครับขึ้นไป จุดชมวิวครับพี่น้องนี่ครับผู้ใดมาก็อย่าลืมนะครับ
มีสองหาง
นี่ครับ ไป เดี๋ยวลูกไทญ้อพาไปเบิ้งครับ ลูกไทญ้อก็ไม่เคยมาแล้วครับมาครั้งแรกครับอยู่จังหวัดเจ้าของ นี่พาไปเบิ้งน้ำตกครับไล่แหงจากขนาดพื้นร้อน นี่ครับ ลูกไทญ้อพาไปเบิ้งบรรยากาศครับบรรยากาศนี้ได้อีหลีครับพี่น้องผู้ใดมาก็ บอกเลย นี่ครับ น้ำตกครับช่วงนี้ฝนบุตกน้ำแห้งจ้อย <laughs> นี่
ไหน
นี่ครับ
ไหนน้ำตก
น้ำตกนี่ครับ อันนี้ก็เจ้าเอิ้น
นี่ก็หินนี่จ้ะ
ผ้าหินสันครับ เนี่ยมันหินเป็นสันมันต้องเอิ้นตามหินเลยพี่น้อง นี่ครับบอกเลย โอ้บรรยากาศได้อีหลีพี่น้องแบบ เข้ามาเลยเยือกเย็นอีหลีพี่น้องต้องมาสัมผัสเด้อผู้เลยยังไม่เคยมาต้องมาสัมผัสครับ นี่ครับ ครับเบื้องเลยครับเข้าต้อง มาสัมผัสด้วยตัวเองครับ นี่ครับ โอ้โหครับแบบปลาไหม พวกลิงพวกค้างก็ไล่เลยพี่น้องเลย
อืม
นี่ครับ
ไปรวยไหม
นี่ครับเพื่อนเอื้อนน้ำตกตาดโพครับ
ไปไปไปหามันเนี่ย
แต่แต่มันยังไม่มีน้ำหรอกครับพี่น้องนี่ครับมันแห้งฝนบุตก นี่ครับ เราต้องมามองนี้เลยครับมองแรกครับ นี่ครับ อันนี้ก็มองพักผ่อนนะครับ มองเลยเลย นี่ครับพี่น้องเดี๋ยวรู้ใครย้อนพี่น้องพระเจ้าเขาลงไปยน
ไปลงลิ้นเนาะ
ลงไปยืนท้ายรูปซื้อเนาะ นี่ครับ ตามมาเบิ้งครับบรรยากาศครับ โอ้สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย
ลงได้
ครับ ทำไมเป็นบ้านลูกไทญ้อนี่คุ้นไปแล้วนี่ครับน้ำข่วงแห่ครับ อ๋อมาเนี่ย
หันหน้ามา
นี่ครับพี่น้องกำลังขึ้นไปถ้ำนาคีครับ
เอาหันหน้าหลังมา
นะครับเรากำลังมาขึ้นไปถ้ำนาคีครับตอนนี้ขึ้นบันไดครับนี่ครับ นี่ครับ
อันนี้ทางลัด
อันนี้ขึ้นไปเนี่ยนี่
หมาใครจะขึ้นได้
เดี๋ยว
ขึ้นได้ไหม
นะครับ
นี่ป้ายมันบอกที
นะครับเรากำลังที่ขึ้นไปครับ นี่ครับคนนักท่องเที่ยวก็มาไล่นะครับมือ พาเดียวขึ้นมาครับ พี่น้องอีกจุดหนึ่งครับพี่น้อง
น้ำตก น้ำตกผาสวรรค์เว้ย
โอ้น้ำตกผาสวรรค์ครับพี่น้องนี่ครับผู้เรือมาก็อย่าลืมเด้อมาท้ายมองนี่ครับ ผู้เรือบูมาท้ายวันนี้แสดงว่ามาบุฮอดเด้อครับเด้อ
เปลี่ยนใส่งาเมื่อกี้
นี่ครับ ต้องมาท้ายจุดนี้ครับอีกจุดหนึ่งนะ ไป พี่น้องเป้าไม้รู้ไทยอครับพูดครับยอดพูดครับเป้าไม้
ขึ้นขึ้นไปแล้วโดดลงลิ้นบัดนี้
ขึ้นไปแล้วที่โดดง้าไม้ลงมาพูดครับ
สามแสนนั่นเนาะเขาก็จะให้ประกันชีวิตอีกเมื่อกี้นี่
นี่ครับ นี่ครับ
เจ็ดมื้อ
ฝากติดตามฝากฝาก subscribe ด้วยครับนี่ครับพี่น้องเริ่มใกล้เข้ามาถึงเป้าหมายแล้วครับนี่ครับ
เจ็ดมื้อ
มีบันได บันไดเล็กครับนี่ครับ บรรยากาศครับพี่น้องขึ้นมาแล้วครับ แม่งสูงอีหลีพี่น้องเอ้ยเฮ้ย
ไปไปก่อน
เอาระวังเดินดูแต่โทรศัพท์ก็ดูของด้วย
นี่ครับ แม่งผูครับ โอ้ธรรมชาติอีหลีพี่น้องเอ้ย บอกเลย ผู้เลยบ่เคยมาฟ้าวมานะครับเด้อ นี่ครับ นะครับบรรยากาศ
อยู่นี่อยู่นี่
นี่ครับ
อยู่นี่เดี๋ยวแค่บนเลย
แม่งโหครับงามอีหลีพี่น้องเอ้ย ครับงามอีหลี
โอ้สวยจริง
เฮ้ยเดี๋ยวจะย่านเรียกลงมา
งามอีหลีครับมอง
นู่นนู่นนู่นมองกล้องนู่นอืม เออถ่ายให้มันไหม
งามอีหลี ครับ
ถ่ายให้เพื่อนเนี่ย
สุดยอดอีหลีงามอีหลีครับนี่ครับ
ไปไปไป
เดี๋ยว เดี๋ยวถ่าย
นี่ครับ งามอีหลีครับ
ไปเลยเสียวเสียว
นี่ครับบรรยากาศนักท่องเที่ยวกำลังขึ้นมาครับ
ขาสั่นเลยวะ
โอ้หลายอีหลีครับ นี่ครับก่อไม้แม่งสูงอีหลีพี่น้อง นะครับ แม่หมักเดียวนี่ใคร แม่เหรอ
อืม
โอ้หมักเดียวก็มีพี่น้อง นะครับ แม่ บรรยากาศ นี่ครับ
เคยเห็นอยู่น้ำแตก
พอแล้วพี่น้องพอแล้ว นี่พอแล้ว <laughs> นี่ครับพี่น้องเอ้ย พอแล้วนาคีครับ นี่ครับ
เปิดตัวหัวมัน
ก็เลยหัวมันทางเลยครับหัว
ข้างบน
ก็เลยอ้าผุ่นพี่น้องหัวมันหู หัวเพิ่นไหมเนาะ พอแล้วพอแล้ว ว้าโอ้ใหญ่อีหลีพี่น้องเอ้ยตัวนี้
กินน้ำบ้าน บ่บ่อยากบ่อยากถ่ายรูปเลยตามจิกเสาเมื่อย
นี่ครับพอแล้วพอแล้ว
บ่แม่นจอดบ่แม่นจอดถ่ายรูปจอดเสาเมื่อย
แมง
เฮ้ยไปถ่ายทางข้างหัวแห้งคือ
ก็เลย ทางนี้บุยคือมันเลยดิ
จักเห็นนำ YouTube ก็เจ้าเว้า
นี่ นี่แหละเบิ้ง YouTube กูนี่แหละ
นี่เก็ดเก็ดมัน
อันนี้เหรอครับเกตนี่
เก็ดงูไต่
โอ้นี่ครับพี่น้องเกตนี่ นี่ว้าโธ่
พี่พี่พี่มันมูดเองคือพี่
ลายขนาดคักพี่น้องเอ้ยหุ่น อาหารฮ้อนเพิ่นบ่หะเนาะ
เออฮ้อนเลย
แม่นบ่ แม่นบ่ฮ้อนเพิ่นน่ะนะ นี่ครับ อันนี้สิเป็นปากยื่นออกมาเลยพี่น้องเลยเนี่ย ฮะ โอ้ นี่ครับ โอ้ผมมาเยียบซ้ำบอกโอ้ยส่งขี้ลายสะดอกเนาะบัดนี้ <laughs> นี่ครับ
บ่เป็นหยังลูกหลานบ่รู้ว่าเป็นหยัง
ถ่ายรูปก่อน
กูบ่เห็นเทิงแล้ว
มันแดดซ้องนะครับเนาะ
พี่เจ้าของไปนั่งถ่ายอยู่ข้างล่างคุณอ่ะเห็นปะไปนั่งถ่ายอยู่เจ้าถึงได้เห็นเครื่องนั่ง้
นี่ครับ โอ ทางเรือสัตว์ ตรงไหน
นี่มันมีสัตว์ฮะมันเป็นปากออกไปนี่นะ วะเอาอยู่โดมึงเว้าอยู่เตอร์ผม
เออ
เอาเว้าไปนี่
นี่แหละครับพี่น้อง
เออ
มาพบมาพอแล้วลูกไทญ้อก็บ่เคยเห็นคือเดียวครับ
อืม
มาพอกับตาโอ้คักอีหลีพี่น้องเลย
บอกมานั่งให้เพิ่นถ่าย
ผู้เลยยังบ่เคยมาฟ้าวมาเด้อครับเด้อจะน้อยเราเพิ่นมาปิดก่อนครับ นี่ครับ บอกเลยสวยงามอีหลีครับ
อืม
มองท่องเที่ยวของจังหวัดนครพนมอีกมองนึงนี่ครับเรียกว่าสุดยอดอีหลีครับ นี่ครับ
เอา ได้เลยได้ทั้งห้อนได้ทั้งกระลือ
เดี๋ยว นี่ครับคนก็ขึ้นมาไล่ครับมื้อนี้ครับพี่น้อง โอ้นี่ครับ พวกหินพวกหยั่งอะไรครับนี่ครับ สูงอีหลีครับ นี่ครับ นี่ครับตรงนี้ครับมันจะเป็นนั่นเกตเลยครับ
ได้ไหม
นี่ครับ
ต้องถ่ายตรงนู้นไหม ถึงจะเห็น
นี่ครับ เกตสวยงามอีหลีครับ
บ่ได้ได้บานนี่
นี่ครับ
ป้าใครมันลังหักหรอ
นี่ครับบรรยากาศโอ้คาคิรีครับมองเนี่ยนะครับหินใหญ่ครับ นี่ครับกำลังมาลอดถ้ำครับบัดนี้ นี่ครับ กำลังมาลอดถ้ำครับนี่ครับ บรรยากาศลอดถ้ำครับนี่ครับผ้าครับนี่ครับ บรรยากาศโอ้ คนไล่อีหลีพี่น้องมาเนี่ยนะครับ กำลังไปครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ก็ อ่าสั่นมากเลยครับ นี่ครับ มันอยู่ในถ้ำด้วยนี่ครับนี่ครับนี่ครับกำลังลอดถ้ำมาครับ นะครับ
ไม่ไม่ผมวิ่งจากบ้านนายไป
บรรยากาศ โอ้คากิรีพี่น้องเอ้ยนี่ครับเย็นแล้วนะครับเข้ามาเนี่ย
แล้วจากสกลผมก็วิ่งลงนครพนมได้นะได้นะ
นะครับ นะครับ
ได้
นี่ครับนักท่องเที่ยวอะไรครับมาไล่ครับมาเนี่ย
ก่อนหันหน้ามา
ได้ไม่เป็นไรไปย้อนไปแล้วไปอาจจะไปค้างที่
นี่ครับ
มุกดาหารไงแล้วพรุ่งนี้จะ
นะครับพี่น้องเอ้ยนะครับ ว่าแต่เคยเห็นแต่รถติดครับ <laughs> วันนี้มาแล้ว อันคนติดอยู่เทิงเข้าก็มีครับพี่ครับ ว่าเคยเห็นแต่รถติดอยู่บนถนน วันนี้มาเห็นคนติดอยู่เทิงเข้าครับพี่น้องเลย <laughs> นี่ครับ ผมบอกเลยครับวันนี้คนไล่ดีครับทำนาคีครับ นี่ครับ บรรยากาศเอ้ยคักดี
ถ้าลงที่ไปมืด
นะครับ ครับทางเทิงกันเลยครับ
อันนี้เข้ามายังไง งง
เริ่มขยับแล้วครับ นี่ครับ
รู้รู้สึกมันขึ้นที่จะกูดแล้ว
นี่ครับ ไปแล้วครับ เริ่มเดินแล้วครับพี่น้อง
แออัดขนาดนี้
ตรงนี้มันเป็นจุดถ่ายรูปบ่เนี่ย
ต้องมันไปอย่างนี้แหละขยับไม่ได้เลย
นะครับติด
ตรงนี้คือ
นี่ครับ
คือ
เก็บเพิ่นครับนะครับ นะครับ นี่ครับ ทางขึ้นถ้ำนาคีสี่สิบเมตรครับ ครับ นี่ครับ ครับ นี่ครับ นี่หัวนาคีครับพี่น้องครับ <laughs> นี่ครับนี่ นะครับ
กล้องโปรโมท
เก็บดีๆนะครับเก็บอ่าใส่กระเป๋ารูดซิปปิดเลยถ้าเก็บไอ้เนี่ยนะถ้าเรา
หัว
ร่วงแล้วไม่คุ้มนะครับ
อยากได้เครื่องใหม่
หัวนาคีครับ นะครับมาฮุกท้ายครับ
กล้องพี่จอม
ตัวจริงครับ
หันไปเห็นพี่จอม พี่จอมไม่ถ่ายเหรอ
ครับตัวจริง
ถ่ายไหมเนี่ยถ่ายไหม ถ่ายรวมกัน
หัวนึงครับพี่น้องครับ
เขานึกว่ามีเจ้าหน้าที่เขาเราเล่นมาเบิ่ง
นี่ครับ
มากุติ๊กใช่ปะ
อันนี้ก็เป็นอีกหัวนึงครับนี่ครับ นี่ครับ เป็น หนึ่งหัวครับนี่ครับ นี่ครับทางขึ้นครับ สี่สิบเมตรครับ กำลังขึ้นถ้ำครับพี่น้องครับเนี่ยครับทางขึ้นครับเป็นบันไดขึ้นครับ นะครับ เรากำลังได้ขึ้นมาครับ นะครับกำลังจะขึ้นบันไดครับอันตรายมากๆเลยนะครับตรงนี้ นะครับ กำลังจะขึ้นไปยอดเข้าครับ
มันก็สวน อ้อมไปมันตรงไป
กำลังขึ้นครับมันอันตรายครับตรงนี้ครับ นะครับ ขึ้นหัวนาคีครับหัวนาคี
ใช่ครับหินหินนี่นะครับ
เราต้องไปเข้าถ้ำก่อนนะครับ
ไปทางเดิมเหรอ
นะครับ มีคล้องกระตีครับ
อ๋อเดี๋ยว โอ้ตีสำนัน อืม ตีดังอะไรไม่เห็นจะดังที่ไหน
ที่เข้าไปกราบถ้ำนาคีครับวันนี้ นี่ครับ ถ้ำนาคี มาปูสากราบไหว้ครับ
เซเซมีเซ
นี่ครับเป็นถ้ำครับนี่ครับเป็นหิน แกะสลักครับ นี่ครับ กาดเพิ่นครับ
เดินไปได้นะคะเดินไปดูได้เลยค่ะ
นี่ครับ เพิ่นให้เดินมาได้ครับนี่ครับ เป็นหินเป็นสันเป็นสันเลยครับ นี่ครับ
แปดล้านสามสิบล้านจงมาแก่ท่านทุกคนนะคะ
นะครับ มืดครับ เข้ามาข้างในแล้วครับ บาทหลวงพ่อ หิน นี่ครับอาหาร เนี่ยนะครับ นี่ครับ ถ้ำ นะครับ
ที่เห็นที่เห็นชัดๆนี่มันจะมีอยู่สี่
ครับรูป ครับหัว สีซอกครับ นี่เป็นอะไร หัวเพื่อนครับอันนี้ครับ เนี่ย เนี่ย ยามเห็นสัตว์ที่สุดเลยครับพี่น้อง บรรยากาศรอบๆถ้ำครับ บรรยากาศรอบๆถ้ำครับ แม่นาคีครับนอนกึ่งดึงอยู่ครับ เบื้องสัตว์เลยครับพี่น้อง หัวหนึ่งครับมีสามหัวครับสามเสียน นี่ครับเกล็ดพื้นครับอันนี้ตัวนี้ไงก้นมูครับตัวนี้ดูครับ ว้าเป็นโคดเป็นสันเป็นสันนะครับนี่ครับ นี่ครับ นะครับอีหัวนึงครับ นะครับ ครับอีกหัวหนึ่ง นี่ครับเก็ดโอ้ยไงอีหลีพี่น้องตัวนี้ นะครับ โอ้โหอยู่ถึงครับ ครับ บรรยากาศครับขึ้นมา มองจุดสูงสุดแล้วครับ
มันเที่ยงแล้วเนี่ย
นี่ครับ อืม นี่ครับ งามไม่ดีครับพี่น้อง
ขาลงทางจะชันมาก
นี่ครับอ๋อ
อืมต้องโหน
งามมากๆเลยครับ ครับบรรยากาศ
ได้ดูยาก
โอ้ย
ยากจะได้ดิ
น้องเลย
อืม
งามขนาด
พักหายเหนื่อยก่อน
นี่ครับ
ใส่มัน
บรรยากาศโอ้งามไม่ดีครับ นี่ครับขึ้นมามองสุดยอดแล้วครับนี่ครับ นี่ครับ
ถ้าเราลงอย่างนั้นอ่ะ คุณแม่ว่ามันจะมันจะลงง่ายหน่อย
ยอดแล้วบรรยากาศนี่ครับ
ส่งตัวเราขึ้นใช่ไหมถ้าเราขึ้นเนี่ยเราจะต้องเกร็งขา
ให้กูได้ดู
ได้เลย
ให้กูได้ดู
ได้ไปเลย มึงกดแหละ
เออ
คือเขาห่วงกันทุกคนแหละเข้าใจ
แบบว่า แบบว่าเบือคาดเลยครับ แบบว่าสุดๆเลยนี่ครับ
ใจเราอย่างลูกบอกอะบอกว่าแม่ใจอะแม่ไปแต่ว่าร่างกายแม่ไม่ไปนะระวังนะ
เจ๊ตรงนี้ มุมเสียนนี้ ยืนยืน
หันหน้ามานิดนึงเอากล้อง
บรรยากาศ
ยืนเลย
แบบสุดเบือคาดนี่ครับ
ไม่ควรบังศีรษะ
งามไม่ดีว่ะ ให้มึงท้ายไป
มันยังเขี้ยวป้าเขี้ยวเนาะยาม
เออนี่ครับ ปลาเขียวอีดีครับสมบูรณ์อีดีครับพี่น้องครับ อ่า นะครับ นะครับอีกผ้าหนึ่งเนี่ยไปตรงคุณเข้าไปเนี่ย บรรยากาศ
เจ๊เดี๋ยว เจ๊ไปตรงนู้นดิ
นี่ครับ บรรยากาศตัวนี้แห้งงามพี่น้อง เบื้องลวดนี่ครับ
สระว่ายน้ำ
เฮ้ย
ที่เราสระว่ายน้ำคนนะ
สระว่ายน้ำเออ
ก็เลย
สระว่ายน้ำเห็นบ่
เฮ้ยสระว่ายน้ำซะ
โอ้คุณดีครับสาว่ายน้ำอยู่ข้างกลางครับ คุณครับ
ร้อนไล่ไปเลย
เห็นยัง
นี่ครับสาว่ายน้ำ
ฟูฟูภูเขาไฟฟูจิ
แม่งหัวครับเอาพูนฟังลาวครับอันนี้ครับ นี่ครับ โอ้งามมิลี่ครับพี่น้องเอ้ยผู้เหลือบัวได้บาครับฟ้าวมาเลยครับ ถามเพื่อนนี่นะสาน้ำเตือนนะครับ บ่อพญานาคสิครับอันนั้น
บ่อสระน้ำวัดครับ
โอ้ยผมเลยว่าบ่อพญานาค ครับ นี่งามอีดีครับพี่น้องนี่ครับ จุดสุดท้ายแล้วครับ จุดนี้ครับ นี่ครับบรรยากาศงามอีดีครับ มาเลยครับเด้อผู้เรือบุญได้มาครับ อย่าลืมฝากกด ไลค์กด subscribe ให้ลูกไทญ้อนะครับ นี่ครับบรรยากาศงามอีดีครับผู้เรือบ่เคยมาฟ้าวมาครับอยู่จังหวัดนครพนมนะครับ
นี่เดินไปนี่เดินไปตรงนี้
นี่ครับ บรรยากาศ บอกเลย นี่ครับ แม่งนะครับ บรรยากาศ ได้อีหลีครับ เข้ามาตอนเช้านี้ตอน ตะวันขึ้นนี้ แห้งงามครับพี่น้องนี่ครับป้ายังเขียวงามอยู่ครับ เอาเลยครับ
โอ้หยุดหันหน้า
นี่ครับ
หันหน้ามา
บรรยากาศ
อ้วน
บรรยากาศ โอ้งามไม่ดีครับโอ้ครับ
มือแนวเดียวกันไหม
นี่ครับ
เอาอย่างนี้
บรรยากาศ
ขวาลงขวาลง
นี่ครับโอ้เจ้ามาทีมงานครับ นี่ครับ บรรยากาศโอ้คักอีดีพี่น้อง
เอาทีละท่านตรงนั้นจุดนั้นก็ได้นะครับ
ผู้ใดยังบ่มาฟ้ามานะครับเด้อ
หันหน้ามาอ้วน
นี่ครับ
นู่นนู่นนู่น นี่
แดดแดดไม่ส่องครับใครอยากถ่ายเดียวนั่นเลยนะครับมุมไททานิกตรงนั้นนะครับ อ่า ไม่ไม่มุมนี้มุมนี้